พระแบบนี้เนี่ยเวลาเราดูอย่างไรนะ จำนะคือต้องจำพิมพ์ก่อนนะครับคราบปูนขาวๆพวกนี้เป็นภาพคราบเดิมเลยนะพวกนี้ เป็นคราบเดิมนะครับ เนี่ยถ้าองค์ไหนสวยๆมันจะขึ้นคราบขาวๆแบบนี้ นะครับเหมือนคราบแป้งคราบเดิมมาเลยครับ คราบ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับนำพระเครื่องนะครับมาให้ชมกันนะมาให้ชมกัน วันนี้นำพระหลวงพ่อปานครับหลวงพ่อปานหลายๆท่านอาจจะได้ดูคลิปผมไปบ้างแล้วนะครับ ได้ดูคลิปในการทำรีวิวหรือว่าการแบ่งปันความรู้ของเรื่องหลวงพ่อปานไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้ผมเพิ่งได้มาชุดใหม่ นะครับก็เลยอยากจะเอามาให้ดูว่า พระที่มันแตกต่างสภาพบางครั้งเราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ก็เลยเอาพระแบบสภาพสวยๆสภาพดีๆนะครับว่าเขาเรียกว่าผิวแบบดินหม้อใหม่มาเลยมาให้ดูกันพร้อมแล้วไปดูครับหลายพิมพ์เลยนะครับ เริ่มจากพิมพ์บ๊วยสุดก่อนแล้วกันนะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับหรือว่า ภาษาเซียนเนี่ยเขาจะบอกว่าครุฑกลางหรือว่าครุฑปีกแข็งนะครับ ครุฑกลางหรือว่าครุฑปีกแข็งนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพแบบดินหม้อใหม่เลยดินหม้อใหม่คืออะไรเดี๋ยวผมบอกให้นะครับเดี๋ยวขอขยับแว่นนิดนึง นะครับ ดินหม้อใหม่คืออะไรดินหม้อใหม่คือ นะครับสีของดินเนี่ยนะครับถ้าเคยเห็นหม้อใหม่ที่มันเป็นแบบดินประมาณปากเกร็ดอะ ดินหม้อที่มันเป็นหม้อที่เขาเพิ่งทำผลิตเสร็จอะนะมันสีมันจะแดงๆแบบนี้ นะครับมันจะแดงๆออกแดงๆแล้วมีอม ส้มๆนะครับเขาเลยเรียกว่าดินหม้อใหม่นะครับ สีแบบดินหม้อใหม่เลย องค์นี้เป็นพระสภาพเดิมไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นพระแบบกดพิมพ์ออกมาแล้วก็ได้มาเลยนะเขาก็เก็บไว้เลยนะครับผ่านอายุมาโหเป็นร้อยปีแล้วนะครับก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับพระแบบนี้เนี่ยเวลาเราดูอย่างไรนะ จำนะคือต้องจำพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์อย่างสมมติว่า ครุฑปีกแข็งแบบนี้มันก็จะมีด้วยกันหลายพิมพ์ก็คือมีตื้นมีลึกมีอุขึ้นมีอุลงแล้วแต่นะครับแต่เราต้องจำพิมพ์ให้ได้นะครับจำพิมพ์จำขนาดพระถ้าเราเคยเห็นนะครับจำพิมพ์จำขนาดพระถ้าเราเคยเห็นแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีความชำนาญอย่าเช่านะเพราะว่าของปลอมเหมือนมากนะครับ เวลาเราดูพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดูนะครับรายละเอียดของพิมพ์นะครับองค์พระดูลักษณะองค์พระมีความลึกมีความเป็นธรรมชาตินะครับ และที่สำคัญเลยนะหลวงพ่อปานเนี่ยจะสึกนะครับจะกร่อนขนาดไหนเนี่ยเนื้อจะเป็นโซนเดียวกันหมดนะครับเขาเรียกว่าเนื้อดินกรองนะครับเม็ดแร่ของหลวงพ่อปานเนี่ยผิวพรรณพระเนี่ยเม็ดแร่เนี่ยเม็ดมันจะ ละเอียดนะเม็ดมันจะเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าโซนมันหยาบก็จะหยาบเท่ากัน ละเอียดก็จะละเอียดเท่ากันนะครับ โซนพระเนี่ยมันก็จะมีเม็ดลอยๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับเนี่ยเป็นเม็ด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 ที่มันใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วก็มีโพรง มีรอยแร่ที่มันหลุดนะครับมันธรรมชาติมากนะครับอันนี้มันผ่านกาลเวลานะครับคราบปูนขาวๆพวกนี้เป็นภาพคราบเดิมเลยนะพวกนี้ เป็นคราบเดิมนะครับ เนี่ยถ้าองค์ไหนสวยๆมันจะขึ้นคราบขาวๆแบบนี้ นะครับเหมือนคราบแป้งคราบเดิมมาเลยครับ คราบแป้งที่ใช้กดแม่พิมพ์เพื่อไม่ให้พระติดแม่พิมพ์นะครับอย่างเงี้ยมันจะสวยมากนะครับคราบแป้งพวกนี้มันยังอยู่นะครับเขาต้องโรยแป้งลงแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็กดเสร็จก็ดึงออกมาแล้วก็ไปเผานะครับคราบแป้งพวกนี้เวลาถูกเผาพวกอะไรสีมันก็จะออกครีมครีมอย่างเงี้ยนะครับ นะครับหรือบางทีอาจจะไปแช่น้ำมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็จะประมาณนี้แต่ว่าคราบพวกนี้ไม่สามารถดูเก๊แท้ได้นะให้ประกอบการดูเฉยๆ นะครับอันนี้ก็พิมพ์ครุฑปีกแข็งนะครับหลังก็จะปัดๆอย่างนี้เป็นรอยกับหมากนะครับเป็นรอยปัดๆเห็นไหมเป็นรอยทางๆเห็นไหมเป็นรอยเส้นๆกับกาบปัดๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าเบสิกนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปให้ดู นี่ขี่ปลานะครับ นี่ขี่ปลานะปลาหมอนะครับปลาหมอนะครับกับพุทธคุณก็ปลาหมอนี่เขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ โรคภัยนะครับ กันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ว่ากันเนาะครุฑเนี่ยเกี่ยวกับการงานนะครับมหาอำนาจข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยชอบครุฑนะครับ อันนี้ก็ปลานะครับเกี่ยวกับเรื่องการสุขภาพร่างกายนู่นนี่นั่นเขามี ครับนัยยะของพิมพ์แต่ละพิมพ์นะผงอุดผมลืมพูดถึงผงอุดไปผงอุดเนี่ยจะออกสีอย่างนี้ เป็นเทาๆนะครับเหมือนซีเมนต์นะครับอุดเนี่ยจะเป็นเทาๆเหมือนซีเมนต์แต่บางองค์ขาวๆก็มีนะก็แล้วแต่ นะครับ นี่ติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยผมเช่ามาอย่างนี้หลวงพ่อปานวัดบางบ่อคือคงจะได้มาจากแถวบางบ่อนะแกะออกเลยดีฝ่านี่ แกะออกไปเลยไหม โอ้แกะไม่ออกด้วยออกนี่แกะออกแกะออกโอ้โหแกะในรายการกันไปเลย นี่โอ้โห นี่ เบสิกโอ้โหไม่ได้ไหม เดี๋ยวอาจจะต้องนิดนึงนะ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกันเดี๋ยวค่อยแกะแล้วกันแกะไม่ออกกาวติดนานนะครับหลังเนี่ยก็เป็นกับกาบอย่างนี้นะครับ เป็นกับกาบอย่างนี้เดี๋ยวจะแกะออกนะนี่เดี๋ยวแกะออกนะแกะตอนนี้มันไม่ออกแกะออกไปก่อนชุดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวต้องแคะหน่อยนะ เนื้อเห็นไหมเนื้อมันก็จะโซนเดียวกันนะครับเป็นเม็ดลอยๆอย่างนี้นะครับ เนื้อเม็ดมวลสารเท่ากันจำพิมพ์ก่อนนะ จำพิมพ์ให้แม่นๆก่อนเรื่องของพิมพ์นี่สำคัญ พิมพ์นะครับพิมพ์นะองค์พระก็ลึกนะครับพิมพ์นี้ก็ลึกนะครับ องค์พระเป็นหน้าเลยนะครับ ตัวปลานี่ก็โอ้โหลึกปึ๊กเลยนะครับลึกมีมิตินะครับนะกวดก็จะเท่าๆกันนะครับเท่าๆกัน ปาดนี่ก็จะเท่าๆกัน นี่ ลึกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะ มวลสารก็จะที่บอกเป็นซีเมนต์เนาะ จำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับจำพิมพ์ให้แม่นเอาปลามาดูพิมพ์ปลาอันนี้ปลาหมอ นะครับปลาหมออันนี้ปลาจีนนี่ปลาจีนอันนี้เป็นพิมพ์ปลาพิมพ์แพง ดูหูอันนี้เกล็ดขึ้นเลย นะครับ สวยอันนี้ก็หม้อใหม่เหมือนกันแต่ว่า <coughs> คราบขาวๆเนี่ยอาจจะถูก เขาเรียกว่าปัดล้างออกนะครับปัดเช็ดออกนะครับให้มันดูลึกเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โหนี่ผงนะผงสีเดียวกันเลยกับเมื่อกี้นะครับข้างหลังก็เป็นปัดปาดแบบนี้นะครับพิมพ์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ปัดปาดแบบนี้ นี่ นี่ครับ คลาสสิกมาก องค์นี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นพิมพ์หายากเป็นพิมพ์คลาสสิก เป็นพิมพ์ที่พบเจอน้อยนะครับ จำพิมพ์ให้แม่นจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับแล้วเนื้อเนี่ยพ่อปานเนี่ยคุณสังเกตดีๆนะ เนี่ยเม็ดมันจะเท่าๆกันเห็นไหม เม็ดแร่เม็ดกรวดมันจะเท่าๆกันนะครับแล้วจะมีรอยหลุดๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นธรรมชาติมาก นะครับ นะครับอันไหนเป็นพิมพ์มีบล็อกมีเหลี่ยมก็จะขึ้นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ องค์สุดท้ายอันนี้สวยสุดตั้งแต่เห็นไก่พิมพ์นี้มาเขาเรียกว่าไก่หาง5เส้น ตั้งแต่ไก่เห็นไก่พิมพ์นี้มาผมว่าองค์นี้สวยที่สุด ดูไก่ดิตาโปนเลยเห็นไหม เห็นไหม โอ้โหแล้วคุณจำพิมพ์เนี่ยจำพิมพ์ให้ได้ก่อนเนี่ยพิมพ์ต้องแม่นแม่น ต้องแม่นพิมพ์ว่าง่ายเพราะปานเนี่ยต้องแม่นพิมพ์ แม่นพิมพ์แม่นเนื้อแม่นธรรมชาตินะครับดูเป็นแน่นอนเนี่ยผงเหมือนกันหมดนะสีออกเป็นซีเมนต์เทาๆ มีเม็ดดำๆ เป็นซีเมนต์เทาๆมีเม็ดดำๆมีรายละเอียด เยอะนะครับรายละเอียดเยอะนะแร่เนี่ยเม็ดกรวดเนี่ยเท่ากันเห็นไหมครับแล้วพิมพ์นี้เนี่ยมันจะมีตะเข็บอย่างนี้ พิมพ์นี้เห็นไหมเห็นรอยตะเข็บไหม เนี่ย เป็นรอยตะเข็บแบบนี้เล็กๆนะครับมันอันนี้น่าจะขึ้นที่พิมพ์นะ ก็ขึ้นเกือบทุกองค์นะเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เหลี่ยมอย่างเงี้ยจะเคยเห็นเป็นเหลี่ยมบล็อกบังคับของเขาเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมบล็อกบังคับเนี่ยอย่างเงี้ย บล็อกบังคับพิมพ์เขาเลยเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ นะครับแล้วดูหูองค์นี้สวยมากดูไก่ดิ องค์นี้สวยมากนะองค์นี้สวยมากสวยมากสวยลึกเลย สวยลึกบึกเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้คือไก่หาง5เส้น รวมๆแล้วก็แบบนี้เป็นล้านนะ หลวงพ่อปานนี่ถ้าสวยๆแบบนี้เป็นล้านนะ เป็นล้านนะมันก็ซื้อมารวมๆซื้อมาเนี่ยซื้อมาเป็นล้านนะครับชุดนี้ นะครับแต่ก็พระบางพิมพ์ก็ถูกอย่างนี้ก็อาจจะหลักหมื่นหลัก แสนต้นอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับหลักแสนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความสวยงามนะครับแต่รวมๆแล้วเช่ามาเป็นล้านนะครับก็ใครมีพระแบบนี้ก็ส่งให้ผมเช่าได้นะครับก็ผมก็รับเช่าพระอยู่แล้วนะครับก็ใครมีก็ได้เลยนะครับส่งมาที่ ID Line ตามที่ขึ้นหน้าจอครับ TONE 8888 ใส่ at sign ด้านหน้านะครับ84ตัวนะ โอเคครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนนะครับ ก่อนจะซื้อจะหาจะเช่าสะสมก็ตรวจพิจารณาให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สงสัยอะไรยังไงก็เอามาออกบัตรรับรองกับผมได้นะครับที่ T Amulet Center นะครับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับตั้งอยู่ถนนกาญจนานะครับตามแผนที่นะครับที่ขึ้นข้างหลังต่อไปนี้เลยนะครับพระเครื่องเมืองไทยนะครับใส่ใจนะครับใส่ใจรายละเอียดของท่านทั้งหมดนะครับของพระเครื่องของท่านนะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE 8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999